ที่หนึ่ง
มาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ล้ม มาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ล้มแม่ตอนเข้าโค้งแรกนะแต่ยังกลับมาได้เกือบหลับแต่กลับมาได้น้องไรวิน
224
238 นะฮะ น้องภัทรสาย213 นะฮะ น้องภูริชยา
228
219 นะฮะ น้องธรา239 นะฮะน้องนิชนัน
216
224 นะฮะน้องโอบนิธิ
แล้วก็
228 Where are you 228 ครับ
รอก่อนดิ
อ่ะมาฮะเต็มความพร้อมครับ พร้อมสู้เสมอ
โอเคนะครับก็จะเป็นการแข่ง
216
ชนะเลิศนะครับ
อ่ะและ211
ถ้าเอารอบนี้นะถ้าเอาเพียวนะพี่เอา
เจอกันอีกวันหนึ่งนะครับ
01ข้างๆเนี่ย
และในรอบนี้นะฮะผู้แข่งขันครับจะมีหมายเลข201นะฮะ209 238 239 213 219 224 228 216 และ221รอบปิดท้ายในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน10คน10ท่านใครจะได้มาเป็นแชมป์นะกับในงาน Super Thailand 2024 อ้าวขอเสียงกองเชียร์ดังๆหน่อยแล้ว คว้าแชมป์คว้าชัยกับงาน Superbalance Bike Thailand 2024 ให้ได้นะ นักกีฬาพร้อม Ready ไปครับตำนานจะเป็นของใครในรอบนี้ตำนานจะเป็นของใครจะเป็นมาจากฝั่งราชบุรี
ใครขึ้นก่อนเอ้ยเอ้ยของเดียว
สุโขทัยเอายัง ไงดีจากตราดก็มาระยองก็มีเล่งขึ้นมาครับ
แทน แทนโดนแล้วแทน <laughs> เฮ้ยแทนเอ้ยเดี๋ยวดูเกมยาวเกมยาวดูก่อนเฮ้ย
ไปครับ
เฮ้ยมาว่าแทน
เกาะกลุ่มกันอยู่ฮะตอนนี้
แทน มาว่า ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเฮ้ยเข้าสะพานก่อนเฮ้ย
และทิ้งระยะกันแล้วนะตอนนี้ 3 อันดับนะทิ้งไปแล้วครับ
เฮ้ย เข้าสะพานก่อนเดี๋ยว
ไปฮะ
เฮ้ย
ตอนนี้เข้าโค้งกันหมดแล้วนะและรอบนี้ฮะยังเป็นน้องออก้านะฮะ ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 อยู่ครับ
มาแล้วครับตอนนี้
แม่วิ่งดีทุกรอบฮะ
ลงไปแล้วครับตอนนี้กำลังขึ้นไปที่ทวิตเตอร์
ไปฮะ อีกหนึ่งโค้งครับไหลขึ้นมาฮะ
ให้เล่น
แม่ทางตรง
เนี่ย
ทางขึ้นเนินนี่วิ่งสับขายาวๆครับออก้า
มาแล้ว ตอนนี้ลงจากทวิตเตอร์มาแล้วครับ
วิ่ง smooth ครับ
โหยัง
ตอนนี้ก็
ออกยังออกยัง
เข้ามาในด่าน corkscrew เข้ามาฮะแล้วก็เข้ามาในโซนของโซนสนาม pump track ครับ
เฮ้ยมาแล้วแทนมาแล้ว แทน
pump track มาแล้วฮะ เอาตอนนี้นะผู้ชมกำลังชมความสนุกผ่านทาง Facebook เชียร์ใคร
มาแล้วคุณแม่อย่าเข้าต้นไม้ผมคุณแม่
พิมพ์ชื่อมาเลย
อย่าเหยียบหญ้าต้นไม้นะครับ เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยแทน อ่ะ
ไปไหมยังแล้วขึ้นมาแซงครับออกาตกไป
ยังไงเฮ้ยแสงยัง
ตอนนี้ออกาตกไปแล้ว
เอาตกแล้วเหรอ
ตกไปแล้วครับ
เดี๋ยวดูก่อนเกมยาวเกมยาว
ยังไม่จบนะตอนนี้
ยังไม่จบยังไม่จบครับตอนนี้มาสู่ปั๊มม่วงแล้วยังตามกันอยู่
ออก้าใช้พลังฮาคีได้ไหมเอ่ย
ก้าวว่าไง เอ้ยโอ้โหโดนโค้งว่ะโค้ง
ขึ้นมาฮะ โอ้โหแล้วยิงยาวมาฮะ
เฮ้ยโอ้ยตายตายโอ้โหยาวโอ้โห
ยาวไปเลยทิ้งยาวเลยโอ้โห
ทิ้งเป็นทุ่งเลย เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาว่ะโอ้ยมาแล้วครับหลุดมาแล้วตอนนี้กำลังจะเข้าเส้นชัยแล้ว
และรอบนี้ อันดับที่1นะฮะ
เนินสุดท้ายเขาก็ทำได้ปรบมือหน่อย
มาสร้างตำนานได้ครับ เป็น number 219เอาปรบมือกับน้องธาราด้วย
อันดับหนึ่งครับผม และอันดับที่สองครับ แม่
เข้าเส้นชัยฮะขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1ออก้าก็สร้างตำนานยกล้อโชว์มาเลย
300 เมตรเป็นของผมนะครับ 300 เมตรเป็นของผมนะครับผม300 เมตรเป็นของผม
201นะฮะน้องออก้าเข้ามาเป็นอันดับที่2นะฮะนี่ก็ ผัดกันขึ้นผัดกันลง อันดับที่3นะเข้ามา224 นะฮะ
ไม่ติด 5เลยเว้ย
เหนื่อยเลยเอาไฟโฟด้วยโอ้โหเอาของเก่าออกก่อนเดี๋ยวเช็ดพื้นด้วย228นะฮะ
เฮ้ยมาเว้ยอันดับ 5 เว้ย มันใหญ่มันใหญ่
น้องเหนื่อยนะเดี๋ยวอ้วก
บัมได้อยู่ได้อยู่
228เข้าอันดับที่ 4เดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวเอามีผ้าเช็ดทูเปียกไหมถอดหมวกเลย
มาเว้ยมาเว้ย อันนี้เขาวิ่งขาเดียวนะเขาวิ่งขาเดียวมา
เช็ดน้องให้น้องหน่อย
อ๋อเนี่ยเหรอ